มาเด้อค่ะ กินข้าว วันนี้ได้หมกปลาแซลมอนเนาะค่ะเนาะ มีทั้งหมกทั้งย่างค่ะทุกคน อันนี้คือย่าง หลายใจ มาเด้อค่ะเด้อ สองเมนู จะทำอย่างหนึ่งก็ <laughs> เสียดายอย่างหนึ่ง นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวค่ะทุกคน มา เอาข้าวเหนียววางตรงนี้เนาะ หรือจะวางไหน โอ้ย โอเค ถือเอาก่อน หลายใจ จะเอาจานน้อยมาเด้อค่ะเด้อ เอาวางตรงไหนได้ อ่ะ วางแถวนี้แหละ หรือยังไง อ่ะ ฝากไว้ก่อนเด้อค่ะ <laughs> เอาจานก่อน ทั้งหมกหม้อทั้งย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเมนูโปรด อร่อยมาก ตรงท้องของปลาแซลมอนนะคะ อันนี้คือ เอา คนมาจากโรงเรียนแล้ว อันนี้เขาก็จะเหลืองน่ากินมาก แล้วก็เป็นไขมันดีอร่อยค่ะทุกคน เอา กินกับข้าวเหนียวเข้ากันมาก ร้อนๆ กินแบบลูกทุ่งเลยนะคะ ไม่มีแจ่วไม่มีอะไร อันนี้ซื้อมาจากแมคโครค่ะ ที่อื่นก็ไม่น่าจะมีขาย ท้องปลาแซลมอน ทั้งหมกทั้งย่างค่ะทุกคน ลองเอามาย่างนะคะทุกคน แซ่บ หมก <laughs> เอา แซ่บเหมือนกันค่ะทุกคน กินกับข้าวเหนียวเข้ากันมาก ตะไคร้ แซ่บทั้งสอง มันๆ มันๆ อร่อย อันนี้น่าจะเป็นปลาแซลมอนตัวใหญ่ค่ะทุกคน เพราะว่าเนื้อเขาเยอะมากตรงนี้ วันนี้เป็นโรคขี้เกียจ กำลังกายก็ไม่ออก ถ้าหยุดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เส้นตึง แล้วก็ขี้เกียจ เส้นตึงแล้วก็ขี้เกียจค่ะทุกคน ถ้าเราหยุดแล้วเส้นมันก็ตึง แล้วก็มันก็ไม่อ่อน <laughs> จะเป็นแบบนี้ ต้องฟื้นฟูใหม่ แต่พรุ่งนี้จะออก จะหยุดนานไม่ได้ หยุด 2 วันแล้ว เมื่อวันอาทิตย์กับวันนี้ ไปแล้วนะคะทุกคน อร่อยมาก ลองไปทำกินนะคะ ไปซื้อที่แมคโคร ราคาไม่แพง ขอบคุณค่ะ